สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนการกรอกข้อมูลแผนการเรียนบนโปรแกรมสทศูนย์สองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมากรอกข้อมูลบนโปรแกรมสทศูนย์สองนั้น ผมขอมาเพิ่มเติมเรื่องของรูปแบบในการกรอกข้อมูลแผนการเรียนบนโปรแกรมนะครับ การกรอกข้อมูลแผนการเรียนบนโปรแกรมนั้น เราจำเป็นจะต้องกรอกแผนการเรียนสองแบบนะครับผม เราจะมาดูกันต่อว่าการกรอกแผนการเรียนแบบสองแบบเป็นลักษณะยังไงนะครับผม ผมสมมุติให้เป็นนักเรียนรหัสปีห้าหกนะครับผม เรามาดูแบบแรกกันนะครับผม แบบแรกเมื่อเขาเข้ามาอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง จะเรียกว่าหนึ่งทับสองห้าห้าหก ถัดอีกเทอมหนึ่งคือสองทับสองห้าห้าหก พอเขาขึ้นปีสองก็จะเป็นเทอมหนึ่งทับสองห้าห้าเจ็ด เทอมสอง สองห้าห้าเจ็ด ขึ้นชั้นปีที่สามก็จะเป็นเทอมหนึ่งทับสองห้าห้าแปด เทอมสองทับสองห้าห้าแปด ตรงนี้จะเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรูปแบบที่สองคือเป็นการเรียกตลอดหลักสูตรคือหกภาคเรียนนะครับผม ก็จะเรียกเป็นเทอมหนึ่ง เทอมสอง เทอมสาม เทอมสี่ เทอมห้า เทอมหก จนเขาจบนะครับผม ทั้งสองแบบนี้จะต้องนำข้อมูลแผนการเรียนมากรอกบนโปรแกรมสทศูนย์สองนะครับ ซึ่งแผนการเรียนนี้ทุกท่านจะได้จากการดาวน์โหลดบนเว็บของศูนย์การเรียนนะครับ จากชีตแผนการเรียนของหลักสูตร สี่ห้า นะครับผม ที่ทุกท่านดาวน์โหลดมาจากเว็บนั้น จะเห็นว่าในแผนการเรียนภาคการเรียนที่หนึ่ง เทอมหนึ่ง จะมีแผนการเรียนทั้งหมดดังตารางที่ผมได้ไฮไลท์ไว้นะครับ เทอมสอง ก็เช่นกันเราจะเอาข้อมูลของตรงส่วนของตารางข้อมูลรหัส วิชาชื่อวิชาหน่วยกิตชั่วโมงปฏิบัติ ตรงนี้นำมากรอกบนแผนการเรียนบนโปรแกรมสทศูนย์สองนะครับ ซึ่งจะกรอกทั้งหกภาค และจะต้องกรอกทั้งสองรูปแบบนะครับผม เรามาเริ่มการกรอกข้อมูลบนโปรแกรมสทศูนย์สองกันเลยนะครับผม เปิดโปรแกรมสทศูนย์สองครับผม ไปที่เมนูงานหลักสูตร ไปเมนูแผนการเรียน จากนั้นเรามาเริ่มที่นักเรียนรหัสห้าหกหรือปีสามก่อน ที่ห้องหนึ่งกรุ๊ป บี นะครับผม เลือกหลักสูตรของเขาคือหลักสูตร ปวชสี่ห้านะครับผม ถ้าเป็นของนักเรียนปีห้าเจ็ด ห้าแปด จะต้องเลือกหลักสูตรที่เป็นปวชห้าหกนะครับ เรามาเริ่มกันที่นักเรียนรหัสห้าหกกันนะครับ ให้เลือกเป็นหลักสูตรสี่ห้า จากนั้นคลิกปุ่มแผนการเรียนนะครับผม จากนั้นบรรทัดแรกให้เราใส่เทอมแรกลงไปนะครับผม เทอมหนึ่งทับสองห้าห้าหกนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง จากนั้นให้กดปุ่มเพิ่มทางด้านขวามือนะครับ ตอบใช่ จะเห็นว่าโปรแกรมได้ใส่ข้อมูลมาให้ในเบื้องต้นคือเทอมหนึ่งทับสองห้าห้าหก กลุ่มเรียน ห้าหกสองสองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผม หรือจะสังเกตจากข้อมูลด้านบนคือปวช ธุรกิจค้าปลีกห้องหนึ่งกลุ่ม บี นะครับผม จากนั้นเราใส่วิชาแรกของภาคการเรียนนี้คือวิชา สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ขีดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ใส่ข้อมูลรหัสวิชานี้ลงบนโปรแกรม จากนั้นให้คลิกไปที่คอลัมน์ทางขวามือ ชื่อวิชาก็จะปลดปรากฏออกมา พร้อมหน่วยกิตและหมวดที่เราเคยใส่ที่เมนูรายวิชาที่เปิดสอนก่อนหน้านี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็เพิ่มรายวิชาตัวถัดมาเลยนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มจากนั้นตอบใช่ ใส่รายวิชาที่สองลงไปนะครับผม สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ขีดหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ให้คลิกมาที่คอลัมน์ชื่อวิชานะครับ รายชื่อวิชาก็จะปรากฏนะครับผม จากนั้นเพิ่มข้อมูลรายวิชาถัดมานะครับผม ทำแบบนี้เรื่อยๆจนครบภาคการเรียนที่หนึ่งนะครับผม สมมุติว่าผมจบภาคการเรียนที่หนึ่งแล้วนะครับ จะมาต่อภาคการเรียนที่สองนะครับผม ทุกท่านก็เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นเลขสองนะครับ ในปีการศึกษา สองห้าห้าหก จากนั้นกดโอเคนะครับ จะเห็นว่าจะไม่ข้อไม่มีข้อมูลรายวิชาในภาคการเรียนสองทับห้าห้าหกเลยนะครับ ท่านจะต้องกดเพิ่มที่ปุ่มแล้วกดใช่นะครับ จากนั้นใส่รหัสวิชาเหมือนเช่นเคยนะครับ ใส่รหัสวิชา สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ขีดหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ จากนั้นคลิกที่คอลัมน์ชื่อวิชา จะปรากฏชื่อวิชามาให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นท่านก็ใส่อย่างนี้จนครบของภาคเรียนที่สองทับสองห้าห้าหกนะครับผม เรามาเริ่มภาคปีการศึกษาใหม่กันเลยนะครับผม ก็เป็นภาคการเรียนที่สามทับสองห้าห้าเจ็ดนะครับผม ท่านก็ใส่ข้อมูลเช่นเคยนะครับ ในช่องภาคเรียนเป็นสามทับสองห้าห้าเจ็ด จากนั้นกดโอเค แล้วใส่ข้อมูลโดยการกดปุ่มเพิ่มตอบใช่ ใส่รหัสวิชาเช่นเดิม ของภาคการเรียนที่สาม เป็นวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์นะครับ เราใส่รหัสลงไปนะครับ รายวิชาก็จะปรากฏ ทุกท่านจะต้องใส่ข้อมูลตรงนี้ไปในรูปแบบของแผนการเรียนทั้งสองแบบที่ผมเคยสอนไว้ก่อนหน้านะครับ คือรูปแบบที่หนึ่งจะเป็นรูปแบบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครบสามปีนะครับ และรูปแบบที่สองคือรูปแบบ หนึ่งถึงหก นะครับผม ท่านต้องใส่ข้อมูลให้ครบนะครับ ตรงนี้ผมขอจบเรื่องการกรอกข้อมูลแผนการเรียนบนโปรแกรมสทศูนย์สองนะครับ ขอบคุณครับ